ข้อสิบ ราชการกำหนดให้วันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นวันอะไร ข้อหนึ่ง วันสิ่งแวดล้อม ข้อสอง วันแห่งครอบครัว ข้อสาม วันผู้สูงอายุ ข้อสี่ วันสันติภาพ ข้อนี้ถ้าน้องจำได้ว่า สิบสี่ เมษายนเนี่ย ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เนี่ย ถือเป็นช่วงวันสำคัญของไทย คือเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย หรือที่เรียกว่าวันสงกรานต์ แต่ว่าในวันสงกรานต์เนี่ย มีความสำคัญแทรกอยู่เข้าไปอีก คือวันที่ สิบสี่ เมษายนเนี่ย ซึ่งเป็นหนึ่งในวันสงกรานต์เนี่ย เขาถือว่าเป็นวันแห่งครอบครัว ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าเป็นวันแห่งครอบครัว เพราะเขาเปรียบเสมือนว่า เวลาเป็นวันปีใหม่ปุ๊บ ทุกคนก็จะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ได้มีโอกาสกลับบ้านที่ต่างจังหวัด หรือได้มีการรวมญาติสังสรรค์กัน เขาก็เลยให้วันที่เราทุกคนเนี่ย ได้มีโอกาสกลับไปเจอญาติพี่น้อง เป็นวันแห่งครอบครัวนั่นเอง เขาพยายามส่งเสริมการมีความรักกันในครอบครัวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเขาถามว่าวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นวันอะไร น้องต้องตอบข้อสองนะ คือเป็นวันแห่งครอบครัว ทีนี้พี่ให้น้องดูโจทย์ข้ออื่นๆด้วยที่เขาพูดว่า วันสิ่งแวดล้อม วันผู้สูงอายุ และวันสันติภาพ มาดูกันว่าตรงอะไร ตรงกับวันไหนบ้าง วันสิ่งแวดล้อมเน้นว่าของไทยนะ ตรงกับวันที่ สี่ ธันวาคม การที่วันสิ่งแวดล้อมของไทยเนี่ย ตรงกับวันที่ สี่ ธันวาคมเนี่ยมีที่มาด้วย ถ้าน้องทุกคนจำได้ ในทุกๆวันที่ ห้า เม- ห้า ธันวาคม คือเป็นวันพ่อแห่งชาติ คือเป็นตรงกับวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย ทรงประสูติถูกไหม เพราะฉะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย เวลาท่านมีพระราชดำรัส ท่านจะพระราชดำรัสในวันที่ สี่ ธันวาคม แต่เมื่อปีวันที่ สี่ ธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ย พระองค์ได้ทรงพูดถึงเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทรงห่วงใยถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ประชาชนกำลังเผชิญบอกว่า อีกไม่นานเนี่ยประเทศไทยจะต้องได้รับปัญหาแน่นอนถ้ายังไม่มีทางแก้ไขที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยควรจะปฏิบัติตาม ควรจะรักษาสิ่งแวดล้อมของเราให้คงอยู่เพื่อลูกเพื่อหลานของเราต่อไป ดังนั้นรัฐบาลก็เลยรู้เห็นความสำคัญว่าเฮ้ยเราจะต้องเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมแล้วแหละ รัฐบาลก็เลยกำหนดว่าวันที่ สี่ ธันวาที่ในหลวงของเราเนี่ยทรงพูดถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม กำหนดให้วันนี้เป็นวันสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันสิ่งแวดล้อมคือตรงกับวันที่ สี่ ธันวานะ ไม่ใช่ สี่ เมษาข้อนี้ก็ผิด ที่มาดูวันผู้สูงอายุบ้าง บางทีน้องจะชอบสับสนถูกไหม เพราะว่าวันสูงอายุเนี่ย ก็ถือว่าเป็นวันที่อยู่ในช่วงสงกรานต์เหมือนกัน แต่เป็นวันที่ตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายน เพราะว่าเขาเปรียบเสมือนว่าวันที่ยังอยู่ในการขึ้นปีเก่าอยู่เนี่ย น้องก็ต้องดูแลผู้สูงอายุโดยการเอาใจใส่รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ถูกไหม เพราะฉะนั้นเขาเลยกำหนดว่าวันที่เราได้ไปพบเจอญาติวันปีใหม่ของไทยนี่แหละ วันนี้กำหนดซะเลยว่าเป็นวันผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยก็คือวันที่ สิบสาม เมษายน ส่วนการพูดถึงวันสันติภาพ วันสันติภาพเนี่ยเป็นวันที่ตรงกับวันที่ สิบหก เดือนสิงหาคม ซึ่งวันนี้หมายถึงวันสันติภาพของไทยนะ ถามว่าทำไมถึงตั้งให้ตรงกับวันที่ สิบหก สิงหาคม เพราะว่าวันนี้เนี่ยถือเป็นวันที่ยุติสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะฉะนั้นถ้าน้องยุติสงครามโลกครั้งที่สองในวันที่ สิบหก สิงหาคม เขาก็เลยระลึกว่าโอเคงั้นวันนี้ถือเป็นวันเริ่มต้นแห่งสันติภาพแล้วกัน เพราะฉะนั้นในสี่ข้อเนี้ย วันสิ่งแวดล้อมวันที่ สี่ ธันวา วันผู้สูงอายุคือวันที่ สิบสาม เมษายน วันสันติภาพของไทยคือวันที่ สิบหก สิงหาคม แต่โจทย์ถามถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน ซึ่ง สิบสี่ เมษายนคือวันแห่งครอบครัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสองนะคะ